คุณคิดว่าเงินซื้อทุกอย่างได้จริงหรือไม่ แต่บางครั้งสิ่งที่เราตัดไปอาจกลายเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนตลอดชีวิต เพิ่งได้รับใบหย่า มือของฉันยังสั่นไหวไม่หยุด ลมเย็นจากพัดลมเก่าพัดผ่าน แต่เหงื่อกลับไหลลงแก้มเหมือนเปลวไฟเผา เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอก ดังเหมือนหัวใจที่เต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ฉันเปิดบัญชีธนาคารในโทรศัพท์ กดหยุดเงินเลี้ยงดูที่เคยโอนไปให้แม่สามีทุกเดือน แสงจากหน้าจอสะท้อนในดวงตาที่แดงก่ำ มันคือสัญญาณว่าเส้นผูกพันทุกอย่างสิ้นสุดแล้ว ไม่นานนัก เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากหน้าประตู น้องสามีเปิดประตูเข้ามาแรงจนบานไม้สั่นสะเทือน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ทำไมพี่กล้าทำแบบนี้ เสียงตะโกนสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน ฉันยืนนิ่ง รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในหัวใจ เขากำหมัดแน่น เส้นเลือดปูดโปนที่ขมับเหมือนจะระเบิดออกมา แม่ทำอะไรผิดถึงต้องถูกตัดทิ้ง เสียงเขาสั่นเครือแต่มันเต็มไปด้วยความเดือดดาล ฉันสูดลมหายใจ กลิ่นฝุ่นอับจากห้องเก่าๆทำให้รู้สึกอึดอัดเหมือนถูกบีบรัด ดวงตาของน้องสามีจ้องมาไม่กระพริบ เหมือนจะทะลวงเข้าไปในความคิดลึกที่สุดของฉัน หัวใจฉันเต้นแรง เสียงนั้นดังชัดเจนยิ่งกว่านาฬิกาบนผนัง ทุกเสี้ยววินาทีในบ้านเงียบเกินทน เหมือนอากาศหยุดนิ่งจนแทบหายใจไม่ออก ฉันยกสายตาขึ้นสบเขา และในวินาทีนั้นฉันเห็นบางอย่างที่ไม่ควรเห็น เงามืดเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังน้องสามี เหมือนใครบางคนยืนมองเราอยู่ตรงนั้น เขาไม่รู้ตัว แต่สายตาของฉันจับจ้องไปที่เงานั้นเต็มๆ ริมฝีปากของเงามืดค่อยๆขยับ เหมือนกำลังพูดประโยคเดียวกันกับน้องสามี เสียงแผ่วเบาดังแทรกมาในโสตประสาท ทำไมพี่กล้า ฉันแทบทรุดลงกับพื้น ความเย็นวาบแล่นผ่านสันหลังเหมือนถูกมีดกรีด และเงามืดนั้น หน้าตาเหมือนแม่สามีไม่มีผิดเงามืดนั้น ใบหน้าซีดขาวดวงตาลึกดำไร้แวว แต่เส้นผมที่รวบตึงและรอยย่นตรงหน้าผาก คือแม่สามีไม่มีทางผิดตัว ฉันก้าวถอยหลัง ส้นเท้าชนกับขอบเก้าอี้ไม้จนเกิดเสียงดัง น้องสามีหันมามองฉันทันที ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยและโกรธแค้น พี่มองอะไร เสียงเขากดต่ำแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ฉันไม่กล้าพูด ริมฝีปากสั่นแต่หัวใจกลับบอกว่า สิ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาไม่ใช่คน กลิ่นเหม็นชื้นคละคลุ้งไปทั่วห้อง เหมือนกลิ่นดินเปียกที่เพิ่งขุดจากหลุม ฉันหายใจไม่ทั่วท้อง ร่างกายสั่นสะท้านจนขาแทบทรุด น้องสามีเดินเข้ามาใกล้ ดวงตาคมกริบจ้องลึกเข้ามาเหมือนจะอ่านใจฉัน เขายกนิ้วชี้ใส่หน้า แม่ยังอยู่ตรงนี้แต่พี่กลับหักเงินแม่ทำไมพี่ใจร้ายขนาดนี้ คำว่าแม่ยังอยู่ตรงนี้ มันทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ เพราะใช่แม่ของเขาอยู่ตรงนี้จริงๆ แต่ไม่ใช่ในแบบที่เขารู้ ฉันเหลือบตาไปด้านหลังอีกครั้ง เงามืดของแม่ยังยืนอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้ริมฝีปากของเธอกลายเป็นรอยยิ้มบิดเบี้ยว เหมือนกำลังสนุกกับความหวาดกลัวของฉัน เสียงลมหายใจดังหอบ หรือว่าเป็นเสียงของฉันเองก็ไม่รู้ ร่างกายเหมือนถูกกักขังอยู่ในห้องแคบๆ ทุกช่องว่างเต็มไปด้วยแรงกดดันมืดดำ น้องสามีตะโกนซ้ำ พี่ตอบมาสิ ทำไมตัดเงินแม่ เสียงเขาดังก้อง แต่ทับซ้อนเข้ากับเสียงกระซิบจากเงามืด ทำไมพี่กล้า ทำไมพี่กล้า เสียงซ้ำไปมาเหมือนเสียงสะท้อนในหุบเหว ฉันปิดหู แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัว เหมือนใครมากระซิบอยู่ข้างหูทุกทิศทาง จู่ๆไฟในบ้านก็กระพริบ หลอดไฟบนเพดานสั่นเหมือนจะดับลง ทั้งห้องเต็มไปด้วยแสงสลัวสีเหลืองที่น่าขนลุก น้องสามีหันขวับไปมองรอบตัว เขาหน้าเสียแต่พยายามทำแข็งกร้าว นี่พี่ทำอะไร อย่ามาเล่นกล ฉันไม่พูด เพราะถ้าพูดออกไปเขาจะไม่มีวันเชื่อ เขาไม่มีวันเชื่อว่าแม่ของเขายืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เงามืดค่อยๆขยับก้าวเข้ามา ร่างนั้นเบาบางเหมือนควันแต่ทุกย่างก้าวมีเสียงดัง เสียงเหมือนเล็บยาวๆขูดกับพื้นไม้เก่า กรีดฝังเข้าไปในกระดูกสันหลังฉัน น้องสามียังไม่รู้ตัว เขาหันมาจ้องฉันต่อ แต่แล้วมือที่เย็นเฉียบของเงามืด วางลงบนบ่าของเขาอย่างช้าๆ ฉันเบิกตากว้าง ลมหายใจขาดห้วง แต่เขากลับยืนนิ่งเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย ริมฝีปากของเงามืดขยับอีกครั้ง คราวนี้เสียงกระซิบดังชัดเจน เงินนั้นเป็นของแม่ใครก็ตามที่ตัดต้องชดใช้ เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ เหงื่อไหลพรากลงแผ่นหลัง ฉันถอยจนหลังชนกำแพง เสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนกลองรัวในพิธีศพ น้องสามีหันกลับไป แต่เงามืดหายไปแล้ว เขาขมวดคิ้วมองฉันอย่างหงุดหงิด พี่นี่มัน โหดร้ายจริงๆ ฉันไม่ตอบ แค่จ้องไปที่จุดที่เงามืดยืนอยู่เมื่อครู่ และในความว่างเปล่านั้น ฉันยังเห็นรอยยิ้มจางๆลอยอยู่กลางอากาศ ฉันยังคงยืนนิ่ง มือกำชายเสื้อแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว ความเย็นในบ้านยิ่งหนาวเหน็บ เหมือนมีลมจากที่ไหนพัดลอดเข้ามาทั้งที่ประตูปิดสนิท น้องสามีจ้องฉันเขม็ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนพร้อมจะระเบิดออกมา พี่ทำลายแม่ทั้งเป็น เสียงเขาสั่นเครือแต่ดังชัดเจน ฉันกัดริมฝีปาก เลือดซึมออกมาเล็กน้อย รสคาวโลหะแล่นไปทั่วปาก แต่ไม่กล้าแม้แต่จะตอบโต้ ฉันรู้ทุกคำพูดที่ออกไปจะยิ่งทำให้เขาเกลียดฉันมากขึ้น เพราะเขาไม่มีวันเห็นในสิ่งที่ฉันเห็น ในห้องเงียบ แต่เงามืดกลับเคลื่อนไหวช้าๆอยู่ตรงมุม เส้นผมดำยาวของมันกวัดแกว่งเหมือนลอยในน้ำ ตาของมันจ้องมาที่ฉันอย่างไม่กระพริบ ฉันหายใจติดขัด เสียงลมหายใจดังเหมือนคนกำลังจะขาดใจ เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วร่าง น้องสามีหันหลังจะเดินออกจากห้อง แต่แล้วประตูไม้เก่าก็ปิดดังปังเอง แรงจนฝุ่นร่วงจากขอบวงกบ เขาสะดุ้ง อะไรนะ เสียงเขาเริ่มสั่นแม้จะพยายามทำแข็งแกร่ง ฉันมองประตู แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนกว่าคือ เงามืดนั้นยืนอยู่ตรงหลังเขาพอดี มันยื่นหน้าเข้ามาใกล้ใบหูของเขา ริมฝีปากซีดขาวกระซิบช้าๆ เสียงแหบพร่าเหมือนมาจากใต้ดิน ลูกอย่าปล่อยให้เงินแม่หายไป น้องสามีสะดุ้งเฮือก หันซ้ายหันขวา ใคร ใครพูด เขามองไปรอบห้อง แต่ก็ไม่เจอใคร มีเพียงฉันที่ยืนชิดกำแพงด้วยสายตาตื่นตระหนก เขาเริ่มหอบหายใจ ฝ่ามือกำลังสั่น เหมือนเขาได้ยินเสียงนั้นเช่นกัน เงามืดหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นก้องสะท้อนในห้องแคบ เหมือนเสียงกิ่งไม้แห้งแตกหักช้าๆ ฉันยกมือปิดหู แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัว แทรกเข้ามาลึกถึงขั้วประสาท น้องสามีเริ่มเดินถอยหลัง แต่ทุกย่างก้าวของเขากลับพาเข้าไปใกล้เงามืดมากขึ้น ฉันร้องลั่น อย่า เขาชะงักหันมามองฉัน อย่าทำอะไร เขาไม่รู้ว่าข้างหลังมีอะไร ไม่รู้ว่าร่างนั้นกำลังยื่นมือสีคล้ำเย็นเฉียบ เข้ามาวางบนไหล่ของเขาอีกครั้ง ฉันมองเห็นชัด นิ้วเรียวยาวนั้นเหมือนซี่กระดูก เล็บยาวสีดำกดลงบนเสื้อจนเนื้อผ้าเป็นรอยฉีก เขาสะบัดตัว เหมือนรู้สึกถึงแรงบางอย่าง ตาเบิกกว้าง แม่ใช่แม่หรือเปล่า คำว่าแม่ที่ออกจากปากเขาทำให้บรรยากาศในห้องหนักขึ้นทันตา เหมือนอากาศถูกกดทับจนแทบหายใจไม่ออก ไฟบนเพดานกระพริบแรง ก่อนจะดับวูบลงทั้งบ้าน ความมืดโอบล้อมทุกทิศทาง ฉันไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเงาร่างสูงโปร่งที่ส่องประกายจางๆในมุมห้อง เสียงครางต่ำๆดังขึ้น เป็นเสียงผู้หญิง เสียงที่ฉันจำได้ดี เงินคืนเงินแม่ ฉันตัวแข็งทื่อ ขนทั่วร่างลุกชันจนเจ็บผิว ความหนาวเย็นแผ่กระจายทั่วกระดูก น้องสามีร้องเสียงหลง แม่ แม่อยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหม เขายกมือไขว่คว้าในความมืด แต่สิ่งที่คว้าได้คือแขนซีกของเงามืด ทันทีที่มือเขาสัมผัสร่างนั้นหายวับไป เหลือเพียงอากาศเย็นจัด เขาทรุดลงกับพื้น หน้าเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว นี่มันอะไรกัน แม่ยังไม่ตายใช่ไหม แม่ยังอยู่ใช่ไหม ฉันหายใจแรง เสียงหัวใจดังไม่หยุด และรู้สึกได้ว่า นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น เพราะสิ่งที่กลับมา ไม่ใช่ แม่ แต่เป็นบางอย่างที่ต้องการมากกว่านั้น ฉันยืนนิ่งในความมืด หูได้ยินเพียงเสียงหอบหายใจของตัวเอง และเสียงครางต่ำๆคล้ายคนร้องไห้ ลอยมากับอากาศหนาวเย็น น้องสามียังคุกเข่าอยู่บนพื้น มือกำผมตัวเองแน่น เหมือนคนกำลังสับสนจนเสียสติ แม่ ถ้าแม่ยังอยู่จริง ทำไมไม่ออกมาให้ผมเห็นชัดๆ เสียงเขาสั่นเครือ คำพูดนั้นกรีดลึกเข้าไปในหัวใจฉัน เพราะสิ่งที่ฉันเห็น คือแม่เขายืนอยู่จริงๆ ยืนอยู่ข้างหลังเขานั่นเอง ร่างนั้นก้าวช้าๆออกมาจากมุมมืด เสียงฝีเท้าเหมือนน้ำหยดกระทบพื้นไม้ ทุกรอยก้าวส่งเสียงก้องในหู ผิวซีดขาวเหมือนศพแช่น้ำ ดวงตาดำสนิทไม่มีตาขาว ปากยกยิ้มบิดเบี้ยว เส้นผมยาวเปียกชื้นเหมือนเพิ่งโผล่ขึ้นจากบ่อน้ำ ฉันเผลอร้องออกมา เสียงแตกพร่าเหมือนคนขาดลมหายใจ น้องสามีหันขวับ แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นความว่างเปล่า เงามืดหายไปทันทีที่เขามองตรงไป เขากำลังเสียสติ สายตาเขาไล่ตามสิ่งที่ไม่มีอยู่ มือสั่นยกขึ้นลูบอากาศ เหมือนกำลังพยายามสัมผัสแม่จริงๆ แม่บอกผมสิว่าแม่ยังอยู่ เสียงเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกระซิบที่ฉันไม่อยากได้ยินอีกเลย มันลอดออกมาจากทุกมุมห้อง คืนเงินแม่ คืนเงินแม่ น้องสามีตาเบิกกว้าง เขาได้ยินเหมือนกันแล้ว ริมฝีปากเขาสั่นพึมพำตอบกลับ ครับแม่ ผมจะเอาคืนให้แม่ ผมสัญญา ฉันแทบหยุดหายใจ ความเย็นวาบวิ่งผ่านสันหลังจนชาไปทั้งตัว เพราะเขากำลังคุยกับสิ่งเดียวกับที่ฉันเห็น ฉันก้าวถอย แผ่นหลังชนกำแพง เสียงไม้เก่าเอียดอาดดังลั่น แต่ฉันไม่กล้าขยับไปไหนอีก จู่ๆไฟกระพริบกลับมา แสงสีเหลืองจากหลอดไฟสว่างวาบ และในชั่วพริบตานั้น ฉันเห็นภาพชัดเจนเต็มตา แม่สามียืนอยู่ตรงหลังน้อง สองมือซีดโอบไหล่เขาไว้แน่น เล็บยาวจิกจนผ้าเสื้อแทบขาด แต่เขายิ้มทั้งน้ำตาเหมือนอบอุ่นในอ้อมอก เลือดซึมออกจากรอยเล็บเป็นทางยาว ไหลลงตามแขนเสื้อ แต่เขาไม่รู้สึกอะไรเลย ฉันร้องเสียงหลง อย่าเข้าใกล้เขา น้องสามีหันขวับมามอง สายตาแดงก่ำ พี่เป็นคนใจดำ พี่ต่างหากที่ฆ่าแม่ทั้งเป็น ถ้าไม่ตัดเงินแม่คงไม่ต้องลำบากขนาดนี้ ฉันส่ายหัว น้ำตาเอ่อ แม่ไม่ใช่แบบที่เธอคิดเธอไม่เห็นหรือว่าใครอยู่ข้างหลัง เขาขมวดคิ้ว ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ไม่มีใครทั้งนั้น นอกจากแม่แม่ของผมเท่านั้น ทันใดนั้น มือซีกของเงามืดค่อยๆเลื้อยจากไหล่ขึ้นมาที่คอเขา บีบแน่นอย่างเชื่องช้า เขาสำลักไอแค่ๆแต่ยังยิ้มเหมือนคิดว่าเป็นการกอดของแม่ พี่กำลังพูดบ้าอะไร แม่รักผมที่สุด เสียงเขาแหบพร่า ดวงตาเริ่มแดงเหมือนเลือดจะทะลัก ฉันก้าวไปข้างหน้า จะเข้าไปช่วย แต่ร่างกายกลับหนักอึ้ง เท้าชาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เงามืดหันมามองฉัน รอยยิ้มบิดเบี้ยวเผยให้เห็นเหงือกดำๆ ในดวงตาดำสนิทสะท้อนเงาฉันเล็กๆ เหมือนกำลังท้าทายให้ฉันเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ใครก็ตามที่ตัดเงินแม่ต้องตาย ฉันกัดฟัน ความกลัวและโทสะปะทะกันในอก ตะโกนสุดเสียง พอได้แล้ว ไฟดับวูบอีกครั้ง ความมืดเข้าปกคลุมทั่วบ้าน มีเพียงเสียงหอบหนักๆของน้อง กับเสียงครางต่ำที่วนเวียนรอบห้อง ทุกอย่างเหมือนจะถล่มลงมาทับหัวใจฉันไฟดับลงทั้งหลัง ห้องทั้งห้องจมลงสู่ความมืดสนิท ฉันหอบแรง เหงื่อเย็นชุ่มไปทั่วเสื้อ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนกำลังจะหลุดออกมาจากอก เสียงฝีเท้าแผ่วเบาเริ่มดังขึ้น ลากช้าๆบนพื้นไม้เก่า กรีดเสียดสยองจนฟันขบแน่น น้องสามียังสำลัก มือทั้งสองข้างยกขึ้นกุมลำคอ เหมือนกำลังถูกบีบจากใครบางคน ทั้งที่ในสายตาเขายังเต็มไปด้วยความสุข แม่อย่าทิ้งผมไป เขาพึมพำในลำคอ น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันมองเห็นเงามืดเลือนรางอยู่ข้างหลัง ร่างสูงโปร่งโน้มตัวลงมา แขนผอมบางบีบแน่นรอบลำคอเขา จนกล้ามเนื้อปูดโปนออกมาอย่างน่ากลัว เสียงกระดูกคอเริ่มดังกรอบแกรบ ฉันแทบกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ร่างของแม่สามีค่อยๆเงยหน้าขึ้น ตาโปนดำสนิท ริมฝีปากฉีกยาวถึงแก้ม รอยยิ้มเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะต่ำๆก้องสะท้อน เงินนั้นเป็นของแม่ ฉันยกมือปิดหู แต่เสียงนั้นดังทะลุเข้ามาในหัว เหมือนกระซิบอยู่ข้างในกะโหลก มือฉันสั่น เท้าก้าวถอยจนชนขอบโต๊ะไม้ ถ้วยชามตกแตกเสียงดังสนั่น เศษแก้วกระเด็นบาดเท้าฉัน เลือดไหลร้อนเผาออกมา ทันใดนั้น เงามืดหันขวับมาทางฉัน สายตาคมดำแทงทะลุเข้ามา ราวกับมันรู้ว่าใครคือตัวการที่ตัดเงิน ฉันสั่นไปทั้งตัว เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ น้องสามีเริ่มหายใจไม่ออก เสียงคลุกคลักดังจากลำคอ ใบหน้าซีดขาวเหมือนคนใกล้ขาดลมหายใจ ฉันตะโกน ปล่อยเขา ถ้าจะเอาใครเอาฉันไปแทน เสียงในห้องเงียบลงทันที เหมือนทุกสิ่งหยุดนิ่ง เงามืดคลายมือออกจากคอของน้อง ร่างเขาล้มหวบลงกับพื้น หอบหายใจแรงเหมือนคนเพิ่งรอดตาย เงามืดหันกลับมาหาฉัน ก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวเหมือนพื้นไม้จะยุบลง กลิ่นเหม็นอับโชยแรง เหมือนกลิ่นโลงศพที่เพิ่งเปิด ฉันแทบอาเจียนออกมา ริมฝีปากซีดขยับช้าๆ เสียงกระซิบดังเข้ามาในโสตประสาทอีกครั้ง ใครก็ตามที่ตัดเงินแม่ต้องจ่ายด้วยเลือด ร่างฉันเย็นวาบ เหมือนเลือดในกายหยุดไหล หัวใจเต้นช้าลงทุกขณะ น้องสามีที่นอนหอบอยู่ชะงักเงยหน้าขึ้น เขามองฉันด้วยสายตาแปลกประหลาด เต็มไปด้วยความเกลียดชัง จริงสินะทั้งหมดนี้เป็นเพราะพี่ เสียงเขาเบาแต่แฝงด้วยพิษร้าย ฉันส่ายหัวแรง ไม่ เธอไม่เข้าใจ เขาคลานเข้ามา มือคว้าเศษแก้วแตกจากพื้น ปลายคมวาววับสะท้อนแสงไฟที่กระพริบอยู่ เงามืดยืนอยู่ข้างหลังเขา เหมือนกำลังชี้นำ ดวงตาดำสนิทคู่นั้นไม่ละไปจากฉันเลย ฉันก้าวถอยจนหลังชนกำแพง ขาแทบไม่มีแรงยืน เสียงหัวใจดังรัวเหมือนกลองศึก เขายกเศษแก้วขึ้น แม่บอกแล้วพี่ต้องจ่ายด้วยเลือด เศษแก้วในมือของน้องสามี สะท้อนแสงไฟกระพริบเป็นลำแสงสั้นๆ วาววับเหมือนคมมีดที่เพิ่งชโลมเลือด เขาหอบแรง ตาแดงก่ำ ใบหน้าบิดเบี้ยวไปด้วยโกรธแค้น แม่ต้องได้คืน แม่ต้องการเลือดของพี่ เสียงตะโกนของเขาผสานเข้ากับเสียงหัวเราะต่ำๆของเงามืด ทั้งห้องสั่นสะเทือนด้วยบรรยากาศกดดัน ฉันยกมือป้องหน้า หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ขาก้าวถอย แต่หลังติดกำแพง ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว เศษแก้วค่อยๆยกสูงขึ้น คมแวววาวจ่อเหนือศีรษะฉัน เงามืดเบื้องหลังเขาก้มลงกระซิบ จ่ายด้วยเลือดถึงจะหมดหนี้ ฉันกรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เหมือนเสียงนั้นไม่ใช่ของฉันเพียงคนเดียว แต่มีเสียงของผู้หญิงอีกเสียงร้องประสานออกมา มือของน้องสั่น น้ำตาไหลลงเต็มแก้ม ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ราวกับกำลังถูกควบคุม แม่ผมทำไม่ได้ เขาพึมพำเสียงสั่น เศษแก้วค้างอยู่กลางอากาศ ทันใดนั้น เงามืดโน้มหน้าลงมาใกล้หูเขา ริมฝีปากฉีกยาวเผยเขี้ยวแหลม เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นคำสั่งแข็งกร้าว ทำซัดลูกของแม่ น้องสามีสะดุ้ง คิ้วขมวดแน่น เหมือนถูกฉุดรั้งระหว่างสองแรง ความเป็นลูกที่รักแม่ กับความกลัวสิ่งที่ไม่เห็น เขาเงยหน้าขึ้น ตาแดงวาบ แล้วฟันกรามกัดแน่น พี่เป็นต้นเหตุ เขาตะโกนสุดเสียง เศษแก้วถูกเหวี่ยงลงมาอย่างแรง ฉันยกแขนขึ้นบัง คมแก้วเฉือนผิวตรงแขน เลือดไหลร้อนเผาแผ่ซ่านออกมาตามรอยแผล ความเจ็บแล่นเข้ามา แต่ร่างกายกลับชาไปทั้งตัว ฉันถอยจนสะดุดล้ม ร่างกระแทกพื้น เสียงดังปังสะท้อนทั่วห้อง เลือดหยดลงบนพื้นไม้ กลิ่นคาวคลุ้งกระจาย แรงกดดันในห้องกลับหนักขึ้น เหมือนผีตนนั้นกำลังดื่มด่ำกับกลิ่นเลือด เสียงหัวเราะดังขึ้นอีก ดีเลือดแล้วเลือดของคนที่หักหลังแม่ ฉันมองเห็นร่างซีกของแม่สามีชัดเจนกว่าเดิม ไม่มีความเลือนรางอีกแล้ว ผิวหนังเปื่อยยุ่ยเหมือนศพที่ถูกแช่น้ำเน่านานหลายวัน น้ำสีดำไหลซึมออกจากตาและปาก หยดลงบนบ่าและแขนของน้องที่ยังคุกเข่าอยู่ เขาไม่รู้ตัว ยังหอบหายใจแรง แต่ยกเศษแก้วขึ้นอีกครั้ง ฉันพยายามยันตัวขึ้น แต่ขาอ่อนแรง แผลที่แขนไหลไม่หยุด ทุกสายตาในห้อง ทั้งของน้องและเงามืด จับจ้องมาที่ฉันเพียงคนเดียว ความสิ้นหวังบีบรัดหัวใจ เสียงในหัวตะโกนก้อง หนีไปถ้ายังอยากรอด แต่ร่างกายกลับไม่ขยับ เหมือนถูกมัดด้วยโซ่มองไม่เห็น น้องสามีเริ่มขยับเข้ามาใกล้ เศษแก้วในมือสะท้อนเลือดสดที่หยดลงบนพื้น ทุกก้าวที่เขาเดินเข้ามา เงามืดก็ตามติดราวกับเงาสะท้อน ฉันได้กลิ่นเหม็นเปรี้ยวชื้นๆจากร่างนั้น เหมือนกลิ่นหลุมศพที่เพิ่งขุดใหม่ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากปากของเงามืด มันดังขึ้นตรงในหัวฉันเอง แกไม่ควรตัดเงินแม่ แกต้องคืนทุกอย่าง ฉันหลับตา มือกุมหัว พยายามปิดเสียงนั้น แต่ยิ่งทำก็ยิ่งดัง ภาพความทรงจำผุดขึ้นในหัวฉันทันที วันที่ฉันกดปุ่มตัดเงินในแอปธนาคาร ตอนนั้นฉันคิดว่าแค่ปกป้องตัวเอง แต่เสียงกระซิบกลับเย้ยหยัน นั่นคือวันแรกที่แกขุดหลุมฝังตัวเอง ฉันสะดุ้งลืมตา เลือดยังหยดไม่หยุด น้องยืนอยู่ตรงหน้า เศษแก้วจ่อคอฉัน พร้อมจะกดลงมาเมื่อใดก็ได้ และแล้ว ไฟทั้งบ้านสว่างขึ้นวาบ เหมือนมีใครเปิดสวิตช์ เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังสนั่น น้องเซถลาถอยหลัง เศษแก้วหลุดจากมือ สิ่งที่ฉันเห็นตรงหน้า คือแม่สามีในสภาพสมบูรณ์ ใบหน้าที่เคยใจดีเมื่อครั้งยังมีชีวิต แต่ดวงตาแข็งกร้าวเย็นชา ใครที่ตัดเงินต้องเป็นของแม่ เสียงเธอทุ้มต่ำ ดังก้องจนผนังสั่นสะเทือน